อ่ะ กราบสวัสดีครับตอนนี้ อยู่ในช่วงเอกแคมปิ้งนะครับ ในช่วงเอกตากฝนนะครับ ตอนนี้ถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะออกมา ตากฝนนะครับเพราะว่าฝนตกหนักเลย <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอกจะมาถ่ายรายการนั่นแหละให้พวกเจ้าดูนั่นแหละรู้ไหมว่าโทดินเขาเดือดร้อนขนาดไหนว้ายสวัสดีว่าไงลูกฝนตกหนักเลยนะครับช่วงนี้ ตอนนี้ก็เดี๋ยวขอหลบฝนกันอยู่ที่ วัดนะครับซึ่งมีการ เริ่มก่อสร้างบูรณาการอย่างขมีขมันนะครับ เพราะว่ามีการปรับปรุงบูรณะใหม่นะครับนี่จะเป็นอุโบสถหลังที่2นะครับของทางวัดรางหมันนั่นเองนะครับวันนี้มีโอกาสมานะก่อนที่เราจะไปกางเต็นท์กันนะครับ เรามา บอกลาหน้าฝนกันนะครับตอนนี้จะเป็นปลายฝนนะครับ เดี๋ยวตอนเอกไปก็จะเป็นช่วงหน้าหนาวพอดีนะ โหกล้องแม่ง มีแต่ฝนเต็มเลย นี่รวยๆ เฮงเฮงปังปังโย่ มาเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะครับจะพาไป เข้าไปในอุโบสถแล้วกับหลวงพ่อดำนะ คนก็คงจะรู้ดีอยู่แล้วนะเก็บประวัติของทาง วัดลังหมันนะครับที่หลวงปู่แผ้วได้มาพำนักอยู่ที่นี่แล้วก็บูรณาการก่อสร้างขึ้นมา แต่ว่าคนก่อสร้างจริงไม่ใช่นะเป็นพระหลวงพ่อนะครับหลวงพ่อหว่างนะเป็นคนก่อสร้างนะครับแล้วก็ หลวงปู่แผ้วก็เริ่มมาทำให้มีชื่อเสียงโด่งดังขึ้นไปอีกระดับหนึ่งครับ การก่อสร้างนะครับบอกก่อนนะผมยังไปไหนไม่ได้นะครับฝนลงมากๆเลยนะครับตอนนี้ ก็ทางนี้ก็เร่งนะครับช่างเขาก็ไม่ได้หยุดตามฝนนะครับเขาก็มีการทำนู่นนี่นั่นลงสีลงรักอะไรให้เรียบร้อยนะครับลงรักนะแล้วเครื่องกันน้ำกันฝุ่นกันลงแมลงไม่ให้มันเข้าไปได้นะ ก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับก็คงจะมีในเรื่องขององค์พระใหญ่สุดในย่านนี้นะครับนู่นโอ้โห แล้วก็จะมีพระบรมสารีริกธาตุถ้าเสร็จสมบูรณ์แล้วนะจะอยู่ด้านบนสุดนู่นเลยนะครับองค์เสร็จข้างบนนะแต่แล้วเสร็จว่าโครงการนี้น่าจะเป็นโครงการที่ใช้เวลา ในช่วงเวลาของอายุไขผมแน่ๆเลยเพราะว่าตอนนี้ผมก็50แล้ว คาดว่าผมอยากให้มันเห็น ว่ามันประสบความสำเร็จในช่วงชีวิตผมนะเพราะฉะนั้นจะแอบมาดูเรื่อยๆนะครับอย่างเช่นวันนี้จะแอบมาดูก่อนจะบอกว่าวันที่2จะไปกางเต็นท์เพราะมันจะหมดในช่วงปลายฝนต้นหนาวนะแต่ว่า มันอดไม่ได้นะครับเพราะว่า มันกราบหลวงพ่อต้นเนี่ยนะครับคราวที่แล้วก็ไปวัดเจริญราษฎร์บำรุงนะวันนี้ก็ขอมาต่อที่วัดลังหมันชื่อจะคล้ายๆกันนะ วัดประชาราษฎร์บำรุงกับวัดเจริญราษฎร์บำรุงมันจะคล้ายๆกัน นะงั้นก็ เวลา search ข้อมูลก็ดูนะแต่ว่ามันก็อยู่ใน กลุ่มก้อนเดียวกันนะครับของทางกำแพงแสนนั่นเองป่ะ ฝนตกยังไงเอกก็ยังมาทำงานนะครับเพราะฉะนั้นกดไลค์ subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวแอบเอากล้องตะล่อมไปแล้วก็เดี๋ยวไปดูด้านหน้านะก็จะมีเท้า มันมีอะไรนะ องค์พระอยู่ด้านหน้าหลวงปู่ดำโอโบวิหารนี่ดีกว่าวิหารนี้แล้วก็ทางอุโบสถทางนี้ก็จะเข้าไปด้านในนะครับน่าจะเข้าไปได้นะเพราะคราวที่แล้วเขาเข้าไปได้ วันนี้ก็จะแอบย่องเข้าไปอีกรอบนึงนะครับ จะถ่ายมาให้ดูนะว่าการพัฒนาของทางวัดเขาเนี่ยเริ่มไปถึงไหนถึงไหนแล้วนะ สงสารไหมถ้าสงสารก็กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นการบอกต่อทนุบำรุงวัดนะเพราะว่าคอนเซปต์ของเราก็ โครงการหลักๆที่ผมทำช่องเขารู้อยู่นะว่าเป็นการเผยแผ่พุทธศาสนานะครับแล้วก็ต่อยอดบุญกุศลให้กับชีวิตตัวเองด้วยแล้วก็ทางลูกช่องด้วยนะครับ ใครมีเจ้ากรรมนายเวรอะไรก็ให้มันหมดทุกข์หมดโศกไปนะพอเราเสียไปแล้วช่องนี้ก็ยังอยู่นะเดี๋ยวให้ลูกหลานเขาทำต่อไปนะครับเพื่อเป็นการ สืบสานต่อไป ช่องนี้ไม่มีวันตายแน่ๆเพราะว่าวัดก็ยังผุดขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็บูรณาการขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแต่เราสิจะไม่น่าจะอยู่ง่ายนะครับเพราะว่าอายุขัยของเรามันสั้นเพราะฉะนั้นเราก็ทำอะไรที่เราทำแล้วมันไม่เบียดเบียนใครสบายใจแล้วก็รีบทำนะครับผมมีความสบายใจสะดวกใจทางนี้นะที่ผมจะทำช่องเกี่ยวกับวัดวานะเพราะฉะนั้นผมมีเวลาเกี่ยวกับทางนี้ผมก็ต้องทำโอเคเข้าใจตรงกันนะสาระของทางช่องก็คือ อยากเป็นการเผยแผ่นะคนที่มาดูก็มีความสบายใจแล้วก็ให้รู้ว่าจุดไหนจุดไหนมีวัดอะไรสวยๆงามๆนะว่า คอนเซปต์ของทางวัดเป็นยังไงนะ เพราะฉะนั้นรู้คอนเซปต์ช่องผมแล้วนะครับก็ช่วยกด Subscribe ให้มัน ดูกว้างๆออกไปช่วยไลค์ช่วยแชร์ออกไปกว้างๆไป พูดเยอะนะแต่หาว่าขายช่องอีกไปโย่
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.
ไปครับลุยฝนถ่ายเลยนะครับเพราะว่า ดูทรงแล้ววันนี้ไม่น่าหยุดง่ายนะครับผมก็จะถ่ายให้มันแล้วเสร็จภาพอาจจะไม่สวยนิดนึงนะเพราะว่ามันในเรื่องของแสงสีอะไรเงี้ยมันก็ คงจะห่อเหี่ยวไปแล้วล่ะ ก็เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นด้านหน้านะอันนี้คือทางอุโบสถด้านหลังนะครับแล้วก็มีวิหารนะ ผมจะไปทางนู้นดูบรรยากาศแบบว่าเดินเดินไปแล้วก็ ฝนตกไปน่าจะสนุกดีนะลานจอดรถก็โอเคเลยนะครับเป็นสัดเป็นส่วนเลยรถผมก็ซุปเปอร์คาร์ก็จอดมีผมจ้างน้องมาแล้วตัวดำๆตัวหนึ่งให้มันคอยเฝ้าแล้วผมให้ ค่าอาหารด้วยละ ค่าจอดรถ มา เดี๋ยวอ้อมไปด้านในครับสิ่งที่เราไม่ก่อนนั้นไม่ได้เคยเห็นนี่ก็คือทางเข้าตรงนี้นะครับปกติจะเข้าได้นะตอนนี้ก็เอาไว้กั้นนกกั้นหมูหมานะครับน่าจะเป็นเรื่องปกตินะ เดี๋ยว เราอ้อมไปข้างใน ถ้าสัญญาณ เกิด ขัดข้องหรือยังไงแสดงว่ากล้องตรงนี้ได้ชิบหายไปแล้วเอ้ยได้พังไปแล้วนะครับ วิหารอายุยืนนะครับจะอยู่ทางนี้หลวงปู่แผ้วนะ กุฏิร่มเย็นนะครับวัดรางหมันหน้านี่ดู คุณจะเข้าทางไหนก็ได้นะครับนี่ฝนตกฟ้าร้องก็ไม่ใช่อุปสรรคสำหรับคนใจบุญนะครับ ก็เข้าทางนี้ก็ได้นะครับด้านข้างนะจอดรถเสร็จแล้วเข้าด้านนี้เลยในกรณีฝนตกอย่างนี้นะครับคนปกติเขาจะเข้าทางนี้นะ แต่ถ้าคนอย่างผม <laughs> ไม่ใช่คนปกติ <laughs> คนไม่ใช่คนปกติดีคนบ้ามาตากฝนถ่ายรายการว่า วิหารอายุยืนวัดรางหมัน สวยงามครับ เอาละพญานาคนะครับขึ้นชื่ออยู่แล้วของทางวัดทางนี้นะครับ ก็คงต้องบอกไหมว่าวัดรางหมันทำไมถึงชื่อนั้นนะก็ผมเคยบอกไปแล้วนะในคลิปก่อนๆนู้นที่มาถ่ายรายการแรกๆนะ คำว่าลังหมันมันก็เหมือนกันกับทุกๆที่นะครับเพราะว่ามันคงจะใช้ในเรื่องของทฤษฎีการ อาศัยอยู่ใน รอบๆนะสมมติว่า วัดลังหมันนี่ก็คงเป็นต้นไม้เกี่ยวกับต้นไม้ต้นหมันนั่นแหละต้นหมันเกี่ยวกับเอามาทำยาทำนู่นทำนี่แล้วก็เอามาแปะในเรื่องสมงสมานอะไรนะเป็นกาวใจ <laughs> ให้กับทางลูกช่องว้าย นองเรื่องแล้วอ่ะ ผ่าน ดูด้านหน้าขนาดว่าฝนตกแปะๆกูยังยืนหายพวกมึงเพราะฉะนั้นกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอ้าววิหารอายุยืนนะครับมันจะอยู่ทางด้านข้างๆนะตรงนู้นก็จะเป็นที่เขากำลังทำอยู่นะครับบูรณาการอยู่นะเดี๋ยวจะเอาพระพุทธรูปไปไว้ข้างบนสุดนู้นแล้วก็องศานี้แล้วก็ธาตุเขาอยู่บนสุดนะครับ อ่ะบอกเป็นความรู้ก่อนนะครับเป่าก่อน รวยๆปกตินะคนโบราณนะเขาจะเอา พระสารีริกธาตุไว้ใต้ดินนะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะแต่พอมันยุคมันเปลี่ยนไปแล้วก็เอาสารีริกธาตุไว้ข้างบนสุดข้างบน <laughs> เพราะอาจจะเป็นว่าคนสมัยใหม่อาจจะคิดว่าเอ้ยเราไปเหยียบย่ำพระสารีริกธาตุหรือเปล่านะแต่จริงๆไม่ใช่นะ คนโบราณเขาเอาไว้ฝังดินนะอย่างที่เจอในวัดพระศรีมหาธาตุนะครับ ก็เขานิยมฝังดินนะชั้นดินสุดเลยชั้น3อ่ะสาธุสาธุสารตายายก็คงมีอยู่ที่เดิมป่ะ ผมขอบรรยายม้วนเดียวจบเลยนะครับเอาแล้ว สาธุสาธุนะครับดูฝนฟ้าแล้วอาจจะ ไม่อำนวยในการถ่ายภาพยนตร์ แต่ไม่ใช่อุปสรรคสำหรับเอกแคมปิ้งม้วนเดียวจบเลยนะครับอาจจะไม่ยาวมากนะ โอเควิหารอายุยืนนะครับสาธุสาธุ เอาสั้นๆนะเพราะว่าผมถ่ายคลิปยาวๆมาเยอะแล้ว ก็ตรงฝั่งซ้ายมือก็เป็นของท้าวเวสสุวรรณนะครับก็มาสักการะกันได้นะครับ ตอนนี้อาจจะคู่คนน้อยนะเพราะว่ามันฝนตกอ่ะ คนดีๆอย่างคนอื่นเขาคงไม่มาถ่ายเหมือนผมหรอก นั่นก็ถือว่าเป็นผลพลอยได้ของพวกคุณแล้วกันนะครับสาธุสาธุ อ่ะ อันนี้อยู่ทางซ้ายมือนะครับฝั่งนู้นก็จะเป็นทางที่ท่านเจ้าวาด นะครับยุคปัจจุบันอยู่ทางนู้นนะแต่ผมมันคงไม่พาไปมั้งแล้วมันก็จะเป็นติดคลองนะครับมันจะมีแม่น้ำอยู่นะ อ่ะไหนๆก็มาแล้วดูหน่อยไปใกล้ไปเลย อันนี้วิวอาจจะไม่ค่อย happy ending เท่าไหร่นะเพราะว่าฝนมันตก ผมพา ออกทางนี้ อ่ะช่วยๆกันดูนะเพราะว่ากลับไปผมจะรีบตัดแล้วก็รีบปล่อยนะเดี๋ยวสิ้นเดือนผมจะต้องไปต่างจังหวัดแล้วอาจจะไม่มีเวลามานั่งตัดคลิปเกี่ยวกับวัดนะครับจะเน้นไปทางเรื่องการกางเต็นท์ละ ทางซ้ายมือนอกจากท้าวเวสสุวรรณก็ยังมีนะครับพระเจ้าตากนี่ คงจะรู้กันนะพระเจ้าตากก็เป็น สมเด็จที่ กอบกู้อยุธยามานะครับแล้วก็เป็นกรุงราชธานีมานะคงจะไม่เล่าซ้ำไปซ้ำมานะครับ ทางนู้นก็จะเป็น ท่าน้ำให้อาหารปลาได้ โอเคตอนนี้จะเป็นอาหารเจ้าเป็น ที่ท่านเจ้าอาวาสอยู่นะครับไปผมพาไปดีกว่าครับก่อนแบตเตอรี่มันจะงอแงนะ รอบๆก็จะมีการขายวัตถุมงคลต่างๆนะครับของหลวงปู่แผ้วเป็นหลักอยู่แล้วล่ะ 100% นะครับนี่เต็มเลย ไป ฝนตกก็ระฆังทำไมใครรู้บ้าง หยอกๆเดี๋ยวไปเจอข้างใน
Premiumbeat.com. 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 Premiumbeat.com.
Premiumbeat.com. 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 Premiumbeat.com.
อ่ะ อยู่ด้านในแล้วครับวิหารนะครับ ก็บอกกันนะครับว่ามาช่วงนี้ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นวันนี้วันเดียวหรือเปล่าเสาร์อาทิตย์จะ เปิดหรือเปล่านะตรง โบสถ์โบสถ์ก็ยังตอนนี้ปิดอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าอยู่ที่การก่อสร้างหรือว่าอยู่ที่ฝนฟ้ามันฉ่ำลงมานะทำให้การเข้าไปอาจจะดูไม่ค่อย สมเหตุสมผลในการเข้าไปนะครับแต่ไม่ต้องห่วงอะไรเลยครับเพราะว่าผมเคยพาเข้าไปแล้วนะในสมัยตอนที่มันยังแห้งๆอยู่กลับไปดูนะครับ เอกได้เคยถ่ายไปแล้วนะ ก็ไปดูนะครับก็จะประมาณนั้นเดี๋ยวเสร็จสมบูรณ์เป็นรูปเป็นร่างมากกว่านี้ตอนนี้เนี่ยประมาณ 70% นะ 70-80 ไม่นับไอ้ตรงองค์พระใหญ่ข้างหน้านะเท่านั้นโอ้โหน่าจะอีกยาวไกลนะครับไป ผมจะพาไปปิดเทปเลยดีกว่าเพราะว่าอันนี้จะเป็นการบอกกล่าวเป็นเทปแถม แล้วกันนะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้ไปกางเต็นท์อันนี้ถือว่าเป็นต้นปลายฝนนะกำลังจะเข้าช่วงหน้าหนาวนะทางช่างเขาก็อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีครับ จ้าโอเคโอเค พูดเยอะจริงเลย พูดเลยฟังเลยใครจะทำบุญกระบงกระเบื้องอะไรก็เรียนเชิญนะครับสะอาดเรียบร้อยเนี่ยนี่จะมีนู่นนี่นั่นนะครับพร้อมเพรียงที่จะสามารถมาทำบุญต่อกุศลกันได้นะครับหรือจะเป็นในเรื่องของการ เททอง เทเทียนครับนี่หล่อเทียนนะครับตามราศีไปเลยตามวันเสาร์นึงผมวันเสาร์นี่หว่านี่ของผมต้องอันนี้ เดี๋ยวผมใส่ไปแล้วล่ะก็จะอยู่ในนี้นะเดี๋ยวพอ เขาเริ่มมีการเผานู่นนี่นั่นเลยก็เดี๋ยวมันก็ละลายอยู่ในนี้นะเราก็ได้เตรียมภาษา ในการบริจาคของเราไปด้วยได้บุญกุศลกันไปนะครับ ทางนี้ก็เดี๋ยวจะมีองค์พระใหญ่อีกองค์นึงนะครับแล้วก็ทางช่างเขาก็กำลังเร่งรีบให้มันเสร็จแล้วเสร็จสมบูรณ์ นี่น่าจะเป็นการมาวัดคลิปปลายของผมนะเป็นช่วงปลายฝนนะเพราะว่าเดี๋ยวจะลุยไปการในเรื่องของการกางเต็นท์เป็นหลักแล้วตอนนี้ ในช่วงประมาณสัก3 เดือนจะมีการลุยกางเต็นท์เพราะฉะนั้นวัดวาอารามตอนนี้อาจจะเบรกก่อนนะนี่จะเป็นวัดสุดท้ายที่ผมจะมาถ่ายนะนอกนั้นก็จะเป็นในเรื่องของการ ไปกางเต็นท์ ไป เมื่อกี้ก็เจอด้านหน้าก็หลวงพ่อดำไปแล้วแล้วก็ใครกราบทันก็ อยู่ด้านหน้านะทางนู้นนะเมื่อกี้ผมได้ถ่ายไปเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหตู้บริจาคอันนี้ใหญ่มากเลย อะไรจะเต็มวะ <laughs> คงไม่รีบให้เต็มบ้างวัตถุมงคลก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งทางขวามือนะครับผมอาจจะใช้เสียงดังมากไม่ได้นะก็เพิ่มเสียงเองนะนี่อยู่ทางนี้เรียงรายกันเลยนะครับหลวงปู่แผ้วก็ต้องแน่นอนเป็นหลักอยู่แล้วนะครับใคร ถูกใจตรงไหนก็เรียนเชิญนะครับ เพราะว่าท่านเป็นมหาเทพของทาง นครปฐมของเรากำแพงแสนนะครับ ใครก็ต้องมี อ่ะไป ก็คงจะขอไม่รบกวนคนอื่นมากมายนะครับอันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับใครถูกอกถูกใจยังไงถ้าจะมาทาง พุทธมณฑลของทางที่เป็นองค์พระแกะสลักหินนะก็รบกวนถ้ามีเวลาก็แวะทางวัดนี้ด้วยเด้อ แล้วค่อยไปทางพุทธมณฑลของทางสาสุพรรณบุรี นะครับอ่ะนมัสการหลวงปู่แผ้วกัน สาธุสาธุกันนะครับ แล้วก็ไปกราบหลวงพ่อดำด้านหน้านะครับนี่ครับ เงินส่วนนี้ก็เป็นการทนุบำรุงนะครับเจดีย์นะครับ119 เมตรน่าจะรวมทั้งหมดฐานเถินเรียบร้อยแล้วก็องค์พระแล้วก็มหาธาตุ สารีริกธาตุข้างบนนะ119 เมตรนะครับสูงตั้ง งานสร้างกันทีเดียวคือมาไงก็ต้องเห็นนะไม่หลงทางแน่นะครับอยู่ถนนใหญ่ยังเห็นเลย โอเคไปกราบลาก่อนนะครับความสวยงามนะ องค์พระก็มีทุกรูปแบบวัดไร่ขิงก็ยังมีนะครับพระพุทธชินราชหรือว่าพระปรางต่างๆก็ลองมีขมันทำกันนะใหญ่มากเลยในวิหารนี้นะครับอาหารอายุยืนของเรา ไปละ ไม่ต้องกลัวนะครับใคร โจรที่ไหนจะกล้าแบกอุ้ยเดี๋ยวนอกเรื่องนะครับ ไปกราบนมัสการหลวงคุณดำแล้วก็เดี๋ยวปิดเทปไปเลยดีกว่าฝนตกผมจะรีบจอราลีไปกลับไปตัดต่อก่อนนะครับแล้วก็ อาจจะทิ้งช่วงสักแป๊บหนึ่งนะแล้วก็เดี๋ยวไปกางเต็นท์กันยาวๆเลยนะครับไป โอเคใครมีเวลาอย่าลืมนะผ่านมาถ้าจะไปสุพรรณไปพุทธมณฑลที่เป็นแลนด์มาร์คของเขาที่ผมได้ถ่ายไปเรียบร้อยแล้วก็เชิญนะครับวัดรางหมันของเรานะจ๊ะมาไหว้นี่เลยหลวงพ่อดำนะครับ อายุนี่ก็อยู่ช่วงรัตนโกสินทร์นะ โอเคปะเสร็จสมบูรณ์นะครับปิดเทปเลยฝนก็ยังตกอยู่กระหน่ำ summer sale กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับไหนๆก็มาลุยกันขนาดนี้แล้วคิดว่าไม่อยากปล่อยให้เวลาว่างมันไร้สาระไปนะครับก็เลยมาถ่ายวัดให้ลูกช่องเราดูดีกว่าผมก็ได้มาทำบุญด้วยนะครับต่ออายุให้แล้วก็การเดินทางของเรานะครับ เพราะการเดินทางทุกอย่างมันก็ต้องพึ่งโชคพอสมควรเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าคุณจะคิดว่าคุณเองมีฝีมือในการขับรถอย่างเดียวไม่ได้นะครับคนเขาก็อาจจะมาชนเราได้เพราะฉะนั้นถ้าเราทำบุญทำทานบ้างแล้วก็เป่าบุญ ไปนะครับความโชคร้ายก็จะไม่มาเยือนเรานะครับแล้วก็พยายามแผ่ส่วนเมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะที่มาคอยกัดกินแท่นเล็มเรานะให้มันหลุดไปสักที ผมก็พยายามทำเนี่ยมันไม่หลุดมันเกาะเป็นปิงเลยว่ะ <laughs> ก็พยายามทำนะวันนั้นไปดูที่เขาบอกว่าดูกระยายตรงวัดไอ้นั่นนะไอ้ตรงสองแถวแถวสองพี่น้องไอ้วัดอันนู้นอ่ะวัดบางไม่ไม้บอกว่า เอกต้องทำบุญเยอะๆนะเพราะว่าครั้งที่แล้วเอกไม่ค่อยได้ทำบุญนะเพราะทางนี้ผมก็เลยใส่เต็มเลยนะครับจัดเต็มเลยไปโยขอให้บุญกุศลนี้มีคนติดตามช่องผมเยอะๆแล้วก็ผ่านเกณฑ์ด้วยนะครับถ้าผ่านเกณฑ์เดี๋ยวผมก็อาจจะซื้อนู่นนี่นั่นมาแล้วก็เดี๋ยวมาทำบุญทำทานแล้วก็อาจจะออกชื่อเสียงเรียงนามนะเพื่อเป็นการให้เกียรติกับคนที่มาบริจาคนะครับอย่างเช่นว่ามาถวายปัจจัยกระทางวัดนู้นวัดนี้ผมก็จะเอ่ยนามท่านนะแต่ไม่คงจะไม่บอกจำนวนเงินนะมันคงจะดูไม่ดีแต่ถ้ามันเยอะมากๆก็ใครไม่ประสงค์จะออกนามก็ได้นะไปเดี๋ยวถึงเวลานั้นค่อยว่ากันอีกทีนะครับ โย ราครับวัดรางหมันของเรา ใกล้เสร็จแล้วนะครับเหลือกำลังลงสีกันอยู่ นี่เลยวิหารอายุยืนก็เรียบร้อยแล้วเหลือทางนู้นนิดเดียวเองนะครับใครที่ search ข้อมูลอยู่นะ เอกก็ตอนนี้อยู่ช่วงปลายฝนต้นหนาวนะแล้วหลังจากนี้ถ้าใครจะมา search ต่อไปก็ให้ดูตามYouTube มันขึ้นแล้วกันนะครับมันจะมีคำว่า new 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 ถ้าใคร new กว่าผมก็ไปดูของเขานะครับเพราะว่าเป็นการ อย่าดูซ้ำดีกว่านะครับ ใครที่ยังไม่เคยดูก็อาจจะมาดูก็ได้นะการถ่ายทอด YouTube ทุกอย่างมันไม่เหมือนกันนะ อาจจะเจาะทุกซอกทุกมุมไม่เหมือนกันก็พยายามดูหลายๆช่องนะถ้าคุณอยากจะมาหรือว่าอยากศึกษาอะไรก็ดูให้มันถ่องแท้ไม่ใช่ดูมั่วๆแล้วก็คิดอุปโลกมาอย่างเดียวไม่ได้นะดูให้เก็ตก่อนนะครับดูฟ้าด้วยมันผมเนี่ยแม่งไม่ดูเลย <laughs> ท่านรู้ว่าตกจะมาไหม ฝากติดตามกดไลค์ subscribe กดไลค์กดแชร์โอเครอบหน้าเดี๋ยวเจอกันไหนเดี๋ยวมันกระดิ่งแจ้งเตือนเองไปโย เดี๋ยวพูดมากนะมันฟ้าผ่ากระบาลตายโย
Okay, I'm rolling, I'm riding, rolling, I'm flexing while driving,
Premiumbeat.com.
rolling, ride. You know when I come through, rolling, ride. There best be no problem, rolling, ride, rolling, ride, okay, rolling, ride,
Premiumbeat.com.
rolling, ride, okay, rolling.